สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม อตอนแรกว่าจะเล่นอยู่ฝั่งบ้านจะแหลมไปไปมามาไม่รู้ว่ามายังไง นะครับข้ามมาจังหวัดหนองบัวลำพูเฉยครับพี่น้องครับ อตอนนี้ ผีภูก็ไม่มีนกเล่นนะครับ ก็เลยมาหาขอนกแถวๆนี้แล้วพอได้ไปเล่น พอให้มัน ข้ามวันไปให้มันค่ำไปแล้วก็ไปนอนนะครับ <laughs> ผีภูครับมาหาอาจารย์ยันตอนนี้อาจารย์ยันยุ่งกำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับผม มาหาขอนกแล้วครับมาหาขอนกไปเล่นครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับอาจารย์แหลมเป็นไง
ครับครับ
เป็นไงวันนี้ไม่มีนก
มีนกมาหาหยิบนกไปเล่น
เอาหายืมนกไปเล่นนะครับอาจารย์ยัน
ซ้ำซ้ำได้ไปเห็นงาน
ทำใจได้ป่ะเนาะวันนี้เนาะ อาจจะขึ้นจากการเกี่ยวข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม
ใจได้อยู่
ทำใจได้อยู่นะครับ <laughs> ดูครับเอานกมาเปลี่ยนไว้นะครับผมเอาตัวไหนเราไปเล่นวันนี้อาจารย์แหลมตัวไหน
จักเราอยู่ตัวไหนบ่ให้
อ่า
ไปเรียน
เห็นว่ามีตัวเมียอยู่เนาะอาจารย์ยันเนาะเอาอาจารย์ยันสวัสดีครับลืมสวัสดีโอ้ มาแต่งตัวแบบ
โอ้
ไปไหนมาเนี่ยเพิ่งเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่า
เกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับเออไปลากขึ้นมาจากทุ่งนาเลยครับว่าห้ามเกี่ยวช่วงนี้นะครับมาเอานกก่อนว่าอย่างนั้นตัวไหนเนาะทีนี้จะให้
ไป อะไรไหม
ตัวไหนก็ได้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
อะไรก็ได้เดี๋ยวมันขัน
<laughs> ตัวไหนก็ได้ขอให้มันขันว่าอย่างนั้น เออเอาแล้ว
เอา
เออดูครับนี่แหละ ไม่กับขี่ก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ
เออดีละ
<laughs> อาจารย์ยันบอกว่าได้หรือยังนี่ <laughs> ยังไม่ได้นะครับ
เออดีละ
เออ รอนานเหลือเกินนะเออ
ไปกับขี้เจ๊ละ
เอาแล้วครับตอนนี้อาจารย์ยันกำลังเลือกอยู่นะครับ
อยากนะ
ตัวไหนที่ต่อได้เร็วสุดแล้วเอามา
สั่ง
จับใส่ตัวอะไรพูดอยู่ของก่อน
โอ้
อะไรเอาตัวละ
ฮะ
เอาอะไร
ไม่หาวะ
เอาตัวไหนเนาะทีนี้
เอาที่จะต้องการจะได้
นี่เอาพวกนี้ก็ได้นี่พวกเอ่อ เนี่ยทิวใหม่นี่ เออ
ทำไมวะ
เออนกใหม่เลย
หาไว้ตัวเขา
โอ้ย
เขาไม่ได้ไป
เอาตัวไหนเนาะทีนี้เอา
ไม่ได้ว่าซาอะไรเมื่อไรเอาหาไปเลย
เออ
ไปนอนกดกคอกันแล้ว
ถูกไหม
โอ้
เออ
เออคืออยู่ไปแต่ไปน้ำกูได้อยู่มึง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวตุ่มนี้เฮ้ยเดี๋ยวตรงไม้นี่
ตัวไหน
ตรงไม้นี่แหละนี่ละตรงไม้
เคยอะไรเขาเทียบไป
ฮะวันนี้
โอ้ยเพิ่งไปเปิดผา
เออ
โอ้
เออ
ธรรมดาได้ไม่ก็ได้ทีละ
โอ้ย
เออ
เออ
ไม่ก็จะคล้องไปแอบเอารถ
เออแอบดอกเออ แอบเอาไปแอบยังแต่บ่ได้ขึ้นจากเทียวะ กูเดี๋ยวกันว่าเหียกุ๊บเอามามา มามา
เป็นบอกจะได้กับพ่ออย่าเรียกว่าเป็นเป็นบอกจะ
ครับ เออ
ไอ้นี่ไปเป็นเหียกุ๊บเบิด
เออ
เออ
เ
ได้ได้ไปเรียกกุกบุตร
เออไปให้ขึ้นเจ็บคอทุกคนมา เศร้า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 
ออยอม
เอาตัวไหนตัวไหนนี่จาน
ต้องสร้างนะ
โอ้โหเจ้าช้างนะครับเอาแล้วทีนี้นกหลักไปเลยครับผม อ่า
โอ้ยเพิ่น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 กับน้องรักมากันได้อาจารย์ยันเพิ่นเสียคันนู่นน่ะ
ไหน ขันอยู่ไหน
คนนี้ได้รถเพิ่นกับน้องรัก
เฮ้ยยังไม่ขัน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  นะครับอ้าวโอเคครับไล่นกครับมา เป็นไงอาจารย์ยันบอกว่าจะไปหาดูนกใช่ไหม
ครับไล่ขายมันจะหายแล้วพี่
มันจะหายเหรอ
ไล่ที่ออก
กิเลส
อีอีว่าสิ
เห็นเห็นไว้ละ
อาจารย์ยันบอกว่า อย่า
สิงมีการสิงแล้วนะ
เอออย่าไปใกล้โก้งว่าอย่างนั้นนะครับ
ไว้ไปไกลไว้ไปไกลจับแล้วแต่
เออ
เนี่ยมันสิงตัวนั้นตัวนี้
ตัวอันตรายจะไปต่อไปนี่
ครับโอ้ยตัวตะไลเลยล่ะ
เออ
มึงเรียบร้อยเราเรียบ
เออ
เออ
โง่
เออ
เขาเรียกว่าหาก้อมใช่ไหมอาจารย์
เออ
ไปค่ายไหนหมดค่ายนั้น
โอ้ยเบิดเลยเขาเขาเขาลังในเบิดลังนั่นละบ่เบิดมาแล้วละ ต้องเอาให้เบิดเออ
เอา
เออ
โอเคครับวันนี้ก็ ดูครับนี่แหละขายนกขายหนูหมดแล้วนะครับ เออก็หายืมนกเพื่อนไปต่อแล้วครับตอนนี้ ก็ยังไงนะครับ อาจารย์ยันเกี่ยวก้าวอยู่ก็ได้เรียกขึ้นมานะครับนี่แหละ
อะไรไงล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวค่อยแสดงว่า
เอาดินี่กูได้ เอาไว้กูอ้างอ้างตลอดเลยมั้ย
เออ
โอเค
อ่าโอเคครับ
หัวขวานลูกพี่อยู่เดียว
ครับก็มาถึงหมายแล้วครับพี่น้องครับนะคือหมายเคยมาประจำนั่นแหละพี่น้องครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับพี่น้องครับ คนเยอะมากๆเลยครับพี่น้องครับ เขาเกี่ยวข้าวกันแต่โซนนี้น่าจะเกี่ยวมือ นะครับผมคนเกี่ยวเต็มเลยครับพี่น้องครับ เนาะจะแลมเนาะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ครับครับ เรียกว่าอะไร
ครับเพราะว่าสายแล้วตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงแล้วครับผม อ่าเพราะว่ามัน <laughs> อย่างว่าแล้วไม่คิดว่าจะ ลมเพลมพัดมานะครับสิบโมง สี่สิบนาที นะครับเกือบจะห้าโมงแล้วครับผมยังไม่ได้พลางพะเนียดกันเลยเรา
ครับ
นะครับบรรยากาศก็มีลมนิดๆครับวันนี้ อ่าแต่ก็ไม่ถือว่าแรงเนาะจะแหลมเนาะ
ครับถือว่าอะไร
พอได้อยู่พอได้อยู่ครับ นี่ตอนนี้ก็เกี่ยวไปบ้างแล้วครับผม อ่าพอหาเลือกเอาแล้วครับผมนกมันก็จะหลบหลีกอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ <laughs> เนาะโอเคครับขออนุญาตพลางพะเนียดก่อนเนาะจะแหลมเนาะ
อืมอืม ครับครับครับ
ครับสวัสดีพี่น้องตอนบ่ายสองครับพี่น้องครับโอ้นกป่า อ่าสงสัยจะตื่นครับตื่นพวกชาวนานะครับมันไม่ลงมาเลยครับพี่น้องครับ นะเขาเกี่ยวข้าวกันอยู่ครับช่วงนี้ นกแบบระแวงระแวงครับนกป่ามาก็ ไม่อยากจะขันไม่อยากอะไรนะครับก็บินมาอยู่ครับบินมาแล้วเป็นแบบ ตื่นตื่นนะครับน่าจะเห็นคนนั่นแหละ นะครับก็เลยแบบ นะครับนก นะนกเยอะอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยอยากจะขัน นะครับก็ต้อง เดี๋ยวได้ย้ายใหม่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะย้ายไปไหนตรงนี้ก็ป่าข้าวเนาะ ครับมีตรงเดียวที่ คนยังไม่เกี่ยวครับ แต่มันก็เหมือนแบบว่ามันมารวมกันที่เดียวครับนก มารวมที่เดียวแล้วมันก็บินไปบินมา สลับไปสลับมาอยู่นี่ครับนก ทำให้นก วันนี้เจ้าพยางทำงานหนักมากครับ <laughs> บินมาก็ทีไรก็เรียกก็คูใส่นะครับแต่เขาไม่สู้ครับนก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้อง ต้องย้ายอีกสักไม้อันนี้เป็นไม้ที่สองแล้วครับพี่น้องครับ ไม้ที่สอง ยังไง ก็เดี๋ยวขอดูก่อนครับรอดูทิวนกที่มันสู้กันก่อนนะครับก็คงจะย้ายไป ไปวางนะครับ อ้าวโอเคครับยังไงเดี๋ยว รอดูเป็นยังไงอาจารย์แหลมก็ยังไม่เห็นรายงานนะครับวันนี้ เอาเจ้าช้างมานะครับไม่รู้ว่าสไตล์เป็นอย่างไรนะครับมันไม่ใช่นกต่อตัวเองมันก็จะยากนิดนึงครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่านกต่อแต่ละ ตัวนะครับมันสไตล์มันเป็นยังไง นะครับผมอ้าวโอเคครับสักหน่อยสักสิบนาทีก็จะไปย้ายไม้ที่สามครับพี่น้องครับ ครับผมสวัสดีครับตอนเย็นเลยครับพี่น้องครับโอ้ตามนกคารมครับ นะ ตามมาเรื่อยๆนะครับจนแอบมาอยู่ใน ในดอนครับพี่น้องครับมันไปนู่นเลยครับนก ไม่ยอมมาเลยครับ ตอนแรกมาเล่นอยู่ตรงนี้แหละครับทั้งเรียกทั้งคูโอ้โห นะครับตามมาก็นึกว่าจะจะมาอีกไปแล้วไปรับครับนก นะครับนี่ ผมก็วางนะครับ ต้นคูณนะครับ นี่ เออนะครับเสียดายครับ นกคารมตัวนี้ถ้าได้เนี่ยโอ้จำๆเลยครับพี่น้องครับผมเพิ่งได้ยินเมื่อกี้ผมใส่ตรงนู้นนะครับ ไม้สามนะครับไม้สามไปตรง เลยทิวตรงนี้ไปนะครับ มันก็มาเล่นอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่ ไม่มาครับนกนะ นู่น สงสัยมันอยู่ตรงนู้นครับตรงนี้มันแค่มาลงนั่นเฉยๆนะครับเจ้าให้ยางดึงแล้วก็ไม่มา ครับ คงจะ เอาลงแล้วแหละครับพี่น้องครับเพราะว่าห้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ ครับผมอ่ะโอเคอาจารย์แหลมก็ มีหมานครับมีหมานหนึ่งแต้มครับอาจารย์แหลมนะครับ อ่ามีหมานหนึ่งแต้มอยู่วันนี้นะครับเจ้าช้างครับโอ้โหไม่ธรรมดา นะครับผมโอเคครับขออนุญาต นะครับเอานกลงก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็เอานกลงครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสองคนแล้ววันนี้นะครับโอ้ นะครับผีภูวันนี้เขามีแต้มครับวันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
เสีย
ฮะ
เสียยังไม่สิ้นลาย
เสียยังไม่สิ้นลายนะครับโอ้นะฮะ
อืม
วันนี้เจ้าช้างนะครับเจ้าช้าง
สร้างอาจารย์
จันจัน เอาดูตัวหน่อยจันอ่ะ มาชมหน่อยครับ สุดยอดครับสุดยอด วันนี้ผม ตามนกคารมครับนี่เมื่อกี้ออกมาในดอนนี่แหละพี่น้องครับ ผมอยู่ดอนนี่เนี่ยนะครับ นกมันไม่อยู่ตรงผมวางพะเนี่ยตรงนั้นแล้วนกมันอยู่ทางนี้ครับ มันแค่ออกมาทานข้าวเฉยๆ <laughs> มาทานอาหารว่างนะครับแล้วมันก็กลับไป
คนไหล
นะ นี่โอ้
คนไหล
ตัวใหญ่ครับ เสียงอะไรนะอาจารย์นี่
ผมเชื่อว่าเป็นนกเสียงใหญ่แหละเพราะมีนกเสียงใหญ่ มันตอนมันเขาบ่คู่ใส่กันมันมีคู่ยกหนึ่ง
อืม
แล้วบักสร้างคู่
อืม
คู่คู่แล้วบัดนี้เสียงบ่สร้างมันมันอ่อนเลยนี่เสียงเดียบเปี้ยเลยโอ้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  ตอนไม่คู่ยกเดียวไหม
อืมนกป่านี่
ครับนกปลาดิเสียงไงนกปลาดิถ้า
เสียงใหญ่
ถ้าโตเขาบ่คู่ใส่กันกับมัน
อืมโอ้มันมีตัวหนึ่งเสียงใหญ่ผมได้ยินอยู่
แมนไม่เสียงไงตัว
คึกด้วยตรงนั้นตรงที่อาจารย์แหลมวางพะเนียด
แมน ที่มันโตโตมันเที่ยวเขาเที่ยวอ่อนหรอผมใช้ต้นเดียวละพอผมเลยมาเปลี่ยนค้อนเด้
แล้วทีนี้ได้ยินเสียงใหญ่ไหมทีนี้
บัวแต่ว่ามัน
โอ้เรียบร้อยทั้งนั้น
แต่ว่ามันมีอีกมาตัวนึงตัวมันจะบ่เสียงไงคือตัวนี้
อ่า
มันจะเป็นเสียงตัวนั้นมันจะเป็นเสียง กลางๆขึ้นไปหาไง
เออตัวนี้เสียงใหญ่นะผมก็ได้ยินอยู่เมื่อเช้า
แมนแมนเสียงไงแต่ว่าแต่ว่ามีเขาลมอยู่ลงตัวนี้
ตรงที่อาจารย์แหลมไปวางพะเนียดนะครับ
ตอนผมไปใส่ไปเศร้า
อ่าเสียงใหญ่เสียงใหญ่ถูกใจอาจารย์ยัน
แมน
ตัวนี้ก็จะมอบให้อาจารย์ยันใช่ไหมนี่
แต่ยายนกเพิ่นท้อผมเป็นนกเจ้าของ
ว้า <laughs> โอ้
มาเรียน
โอ้อย่างนี้ก็ถือว่ากำไรได้ดิ
ครับกำไร
ได้เอามาไอ้ไล่ให้แล้วก็ได้เฉลยไม่พอแถมเฉลยกลับ
ครับ
ไปอีกนะครับพี่น้องครับเออ
ครับ
เอาหมานหมานหมาน นะครับวันนี้สุดยอดสุดยอด นะครับหมดแล้วครับผม เสาร์อาทิตย์
ครับ อันนี้ก็จี
หมดเวลาแล้ว
อันนี้ก็จีเมื่อที่กันตัวอันนี้ก็จีไปบื้นก็จีไป
ฮะ
ดำเนินทางการ
อ่าไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ครับพิมพ์ลายมือ
ครับว่า
ก็ต้องท้า
ถ้าอดีตเคยเลี้ยงนกก็ไม่ได้ขับใช่ไหม
ครับ
<laughs> ถ้าไม่ได้เลี้ยง เขาบอกว่าถ้าพิมพ์ปุ๊บนี่เจอว่าอดีตเคยต่อนกนะครับเลี้ยงนกเขาไม่ได้ขับนะครับ
ครับ ถาเบิ้งถาเบิ้งอีกอาทิตย์หน้า
ฮะ
ถ้าได้
<laughs>
ตัว เพราะว่ามันก็ทาอีกเด้ทาอีกเป็นหามือไปเด้
อืม
ส่วนเขาสิส่งมาให้คุณส่ง
ครับ
อันนี้แค่ไปพิมพ์ลายมือสิเด้นี่พิมพ์ลายมือแล้วเขาจะตรวจสอบเขาอีกประวัติเขาอีก
ครับ อ่ากว่าเขาจะดำเนินงานดำเนินเรื่องให้เราเนาะ
แม่นแม่น ครับแล้วเขาจะส่งมา
ไม่รู้ว่ายังไง
หามือเขาบอกว่าหามือ
อ่า บางท่านก็บอกว่าสามสิบวันโอ้โหนานไปไหมนี่
สามสิบวันนี่คืออยู่โรงพักบ้านเขา ส่วนโรงพักบ้านเขาจะส่งไป ไปกองพิสูจน์หลักฐาน
ครับ
ตามจริงมันก็สิบห้ามือตามที่ผมเคยเห็นมาสิบห้ามือ
อ่า ครับ ครับ
อันนี้เขาบอกคนส่งเขาบอกว่าห้าวัน
อ่าห้าวันนี่ได้
ถ้า ถ้าอยากเร็วอยากได้เร็วต้องไปห้าวันคือเขาเข้าไปในของเขาเองเลย
คือไป กองพิสูจน์หลักฐาน
แมนเขาไปพิมพ์ตัวนั้นเขาจะเฮ็ดในแถวเลย
ครับ โอเคครับพี่น้องครับก็ถือว่าวันนี้มีแต้มอยู่ครับผมอ่าผมนี่หมดแล้วครับวันนี้สี่ไม้อาจารย์แหลมกี่ไม้
สามใหม่ครับ
สามไม้
ครับสามใหม่
เหยียบไม้ที่
ที่แรก
โอ้ไม้แรกเลย
ครับ
ครับไม้สองไม้สาม
ครับ
อ่าไม่มีนกเข้านะครับนกมันตกใจคนครับพี่น้องครับเนาะอาจารย์แหลมส่วนมากนกจะอยู่
ที่แรกว่าเหยียบเลย
นกจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ที่แรก ที่แรกว่าเหยียบ
อ่า
ผมเลยย่างไป บานนกมันไปอยู่จนยอดผมผมเลยเอาสาวขึ้นไปใส่ยอดเลย
ครับ
นี่บักกันนี่บักสร้างขันขึ้นคำหนึ่งมันเลยเขามาเขามาบักสร้างคู่ใส่ไปเหยียบเลย
อ่า
ที่แรกมันเที่ยวเขาเที่ยวออกอยู่ผมใส่ตำพด
ครับครับครับอ่าแสดงว่า อ่าวางอ่าเศร้ายังไม่โดนจุดมัน
แม่นครับก็เลยย่าง
ครับพอย้ายขึ้นไป
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยคอนพิฆาต
เรียบร้อยเปี้ยเลย
<laughs>
ว่าสอนว่าสอนว่าสอนอาจารย์ยันหรอกว่าสอน
เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิเดี๋ยวเพิ่น
เดี๋ยวจะเอาไปใช้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวจะไปใส่เพิ่นเพิ่นเฮงว่าปริยานแหละเพิ่นว่า
อ่า ตอนนี้ตำราคือปิดปิดแล้วใช่ไหมอาจารย์แหลม
ปิดแล้วครับ
ปิดตายแล้ว
ปิดแล้ว
ครับปิดตายแล้วว่า
ยังยังไว้สุดท้ายอยู่ไม่แต่ขายอาจารย์ยันอยู่
โอ้ตำรามีสิบห้ากระบวนท่า
ครับ
สอนไปสิบสี่
สอนไปสิบสี่พ่อ
โอ้วันที่สิบห้านี่คือเอาไว้
ไม่แต่ขาตัว
โอ้เอาไว้ฆ่าลูกศิษย์
แม่นถ้าลูกศิษย์ถ้าลูกศิษย์แต่บัดนั้นลูกศิษย์ก็ยังว่า
อ่า
อันนั้นบ่ย่านบ่ย่านหมดไปหมดแล้วหมดแล้วบ่ย่านเพิ่นนึกว่า
<laughs> เอาเอาอะไรน้องครับอ่าเดี๋ยวยังไงจะเหลือลายไม่เหลือลายเดี๋ยวยังไงก็ดูที่นกต่อด้วยแหละครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าเก่งแต่ฝีมือนกต่อไม่ผ่านมันก็ไม่ได้นะครับผมครับผมเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝาก พี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้กับจานแหลมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม